เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีตำรวจเข้มดูแลสองม็อบจัดชุมนุมหน้ารัฐสภาห่วงประทะเผยไทยภักดีประสานขออนุญาตทำกิจกรรมแล้ว เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสุทินหวังสสรัฐบาลและสวไม่ทำเซอร์ไพรส์คว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมดแนะมองร่างไอรอหากไม่ถึงขั้นขัดรัฐธรรมนูญควรให้ผ่านวาระแรกไปก่อน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีประธานศูนย์วิจัยกสิกรไทยเผยเล็งปรับ จี ดี พี ใหม่ชมคนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจจับตาวัคซีนโควิด สิบเก้า มองการชุมนุมทางการเมืองตึงเครียดลดลงกว่าเดือนตุลาคม ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนอากาศเย็นยอดดอยยอดภูอากาศหนาวกรุงเทพมหานครมีหมอกบางๆในตอนเช้าส่วนภาคใต้มีฝนร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup